โอเคทุกคนคะ หลังจากที่กี้ไปเดินวนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือหลังจากที่เราเดินเข้ามาจากทางเดินฉนวนใช่ปะเราจะเจอในส่วนของอุโบสถ อยู่ทางด้านหน้านะคะ เอ่ออุโบสถเนี่ย สมัยแรกๆเลยตอนที่เริ่มสร้างเนี่ยเขาบอกว่าสร้างตั้งแต่สมัยยุคเจ้าสามพระยา ก็คือยุคอยุธยาตอนต้นนะนะ เขาบอกเมื่อก่อนตรงนั้นมันเป็นวิหารมาก่อน นะคะ เพราะตอนหลังเนี่ยถึงได้มาเปลี่ยนเป็นพระอุโบสถ แต่กี้ก็ยังมีความแปลกใจอยู่นิดๆเหมือนกันนะว่า ถ้าตรงนั้นมันเป็นวิหารมาก่อนใช่ป่ะ ตรงที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายอะจากด้านหน้าเลยอะ แล้วปัจจุบันมาตอนนี้มันเป็นอุโบสถไปแล้วใช่ไหม เสมาค่ะทุกคน เสมาเนี่ยมันเป็นแบบ อันใหญ่มากนะคะ มันน่าจะเป็นเสมายุคอยุธยาตอนต้นๆ หรือว่าเขามีการย้ายเสมา ทุกคนเข้าใจที่กี้พูดไหม เพราะว่าเสมาเนี่ย มันเดี๋ยวนะ คือกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าหลักในการสร้างวัดเนี่ย เขาสามารถย้ายเสมาได้ไหม ย้ายได้ไหมอะ ไม่น่าจะย้ายได้ แต่น่าจะเป็นการ เป็นการทำเสมาขึ้นมาใหม่ อยู่ตรงจุดที่มันเคยเป็นวิหารเก่าเลยก็คือจุดที่มันเป็นอุโบสถณปัจจุบันเนี่ย เพราะว่า เพราะเสมาเนี่ยมันเป็นเสมาอยุธยาต้นๆแน่นอน อันมันใหญ่มากนะคะ มันใหญ่มากพอๆกับวัดพระศรีอ่ะ พอๆกับพุทธไทยอ่ะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้อีกทีแล้วกันว่า ทำไมเสมามันใหญ่ขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเขาบอกว่า วัดเนี้ยสร้างมาตั้งแต่อยุธยาต้นๆใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันมีข้อมูล ข้อมูล อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นข้อมูลที่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ แต่ว่ามันมีข้อมูลบางกระแสเหมือนกัน เขาบอกว่าแถวโซนเนี้ยนะคะ มเหยงกุดีดาวสมณโกฏ เอ่อ วัดเดิมอยุธยา วัดเจ้าแม่ดุสิตอะไรโซนเนี้ย โซนเนี้ย สมัยก่อนแถวๆเนี้ยมันเป็นเมืองอยุธยาเก่ามาก่อน นึกภาพออกปะ มันก็ต้องมีการสร้างวัด ใหม่สร้างวัด อ่า สร้างวัดอัน อันใหม่ทับวัดอันเก่าอะไรเงี้ย คือเราก็ไม่รู้หลักการในการสร้างวัดไงว่า ไอการที่มันจะเปลี่ยนแปลงจากของเดิมที่มันเป็นวิหารมาก่อน แล้วเป็นอุโบสถเนี่ย เขามีวิธีการอย่างไร ทำอย่างไร แล้วเสมาเนี่ยมันสามารถที่จะย้ายไปไหมนะคะ อันนี้คือกี้ไม่รู้จริงๆนะ <laughs> ก็ไม่รู้ก็ต้องบอกว่าไม่รู้ แต่แค่แอบ แอบตก แอบเอะใจเล็กน้อยว่า ถ้ามันเป็นวิหารมาก่อน แล้วปัจจุบันเป็นอุโบสถใช่ป่ะ แล้วเสมาเนี่ยทำไมมันถึงเป็นเสมารุ่นอยุธยาต้นๆ เพราะว่าถ้าเสมายุคกลางๆมันก็ไม่น่าจะอันใหญ่ขนาดนั้นนะ เออ ประมาณนี้ใช่ไหม มันจะเล็กลงมาเรื่อยๆไง ยิ่งเป็นอยุธยาตอนปลายมันจะเล็กลงมาเลย แต่ถ้าเป็นรัตนโกสินทร์เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มองเรื่องความเล็กความใหญ่ละ แต่จะเน้นที่ลวดลายนะคะ อย่างเวลาเราไปวัดโพ ไปวัดอรุณ เอ่อ ไปวัด วัดพระแก้วอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ย คือเสมาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ไม่ได้ใหญ่ซะจนแบบว่า จะจะสามารถเอามาบอกได้ว่าเอ่อเป็นวัดที่สร้างตอนไหน แต่ว่าสิ่งที่เห็นแน่ๆคือมันมีลวดลายวิจิตรบรรจงขึ้นกว่าเดิมที่เป็นยุคของอยุธยาช่วงกลางๆกับช่วงปลายๆเพราะพอเป็นรัตนโกสินทร์ปั๊บเนี่ยมันจะสวยนะคะโดยเฉพาะไอ้ตัวซุ้มที่มันครอบในส่วนของเสมาอยู่นะคะประมาณนี้อ่ะเราผ่านเรื่องเสมาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน อืมเดี๋ยวข้อมูลตรงนี้ถ้าเกิด ได้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกี้จะพามาดูใหม่อีกก็ได้นะคะแต่ประเด็นสำคัญคืออย่างนี้ จริงๆเวลาเรามาวัดมเหยงใช่ป่ะคะ สิ่งหนึ่งที่ ที่กี้คิดว่าหลายคนไม่ควรที่จะพลาดเดินมาดูคืออะไรหรือวะ มันคือเจดีย์นี่มากกว่า เนี่ยค่ะนะคะ เล่าคร่าวๆแล้วกันค่ะทุกคนนะคะเพราะว่าถ้าอยากจะได้ข้อมูลมากกว่านี้ก็ต้องไปย้อนดูที่เคยพามาก่อนหน้านี้นะคะเดี๋ยวกี้ขออนุญาตเดินเข้าร่มหน่อยนะร้อนเหลือเกินค่ะทุกคน พยายามหาร่มนะคะ ทุกคนเห็นเจดีย์องค์นี้ไหม เห็นไหม มันเป็นเจดีย์ทรงระฆัง แบบลังกา เหมือนเจดีย์ที่ไหนรู้ไหมวัดพระศรีอะนะคะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนซะทีเดียวนะกี้ให้ดูรูปรูปในส่วนเอ่อดูรูปร่างในส่วนของตัวองค์ระฆังเขาอะ อันนี้เขาเรียกว่าระฆังเอ่อทรงระฆังแบบลังกาก็คือระฆังคว่ำอะประมาณนี้ใช่ไหมคะ มันอาจจะมีฐานบัลลังก์มีป้องชั้นไหนอะไรก็ว่ากันไปแหละแต่ว่ายอดเจดีย์น่ะมันถล่มไปแล้วมันไปนอนเอกเขนกอยู่ตรงนู้นนะคะทางด้านฝั่งตะวันออกอยู่ทางนู้นนะคะมันมันหักลงไป แล้วก็ในส่วนของฐานประทักษิณเนี่ยมันก็จะมีล้อมรอบแบบนี้ เห็นไหมคะ แต่ที่พิเศษคืออะไรรู้ว่า มีหนึ่งเดียวในอยุธยานะคะปัจจุบันนี้เหลือแค่หนึ่งเดียวนะคะก่อนหน้านี้มันยังมีอีกที่หนึ่งคือตรงนู้น โน่น วัดช้างใหญ่ อ่าวัดวัดเอ๊ะวัดช้างอ่าวัดช้างเฉยๆไม่ใช่ช้างใหญ่นะช้างใหญ่มันอยู่ตรงวัดตูมนี่หว่าคนละที่กันนะคะอันนี้คือวัดช้าง ที่มันอยู่ตรงลานที่เอ่อ เอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะปางช้างพะเนียดตรงตรงเอ่อ ตลาดอยุธยาน่ะเขาจะพามาเดินวนกันตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นลานอยู่เห็นไหมคะเจดีย์อันนั้นคือเจดีย์วัดช้างนะคะเขาบอกว่าเจดีย์อันนั้นน่ะแต่เดิมอ่ะมันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้อมูลนี้ไม่มั่วนะ <laughs> เพราะว่ามันมีป้ายบอกอยู่ แล้วกี้ก็ถ่ายภาพอันนั้นเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเอาอะไรมาพูดนะ ไม่มีเอาอะไรมาพูดนะคะ ต้องมีหลักฐานนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าเจดีย์องค์นั้นน่ะนะคะ องค์นั้นนะ ดูอีกทีนะคะ ทุกคน อยู่เห็นไหมองค์นั้นน่ะข้างนอกตรงนั้นนะ มันจะเป็นแบบเดียวกับอันนี้ นะคะ ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นอยู่อย่างนั้นมาตั้งมาถ้าเกิดว่ามันยังรักษาสภาพของมันเดิมๆมาได้เนี่ย อยุธยาก็จะมีเจดีย์ที่มีช้างล้อมแบบเนี้ยสองที่ด้วยกัน ถูกไหมคะ ก็คือจะมีวัดมเหยงกับวัดช้างข้างนอก แต่ปัจจุบันนี้เหลือแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ที่เป็นเจดีย์ช้างล้อมแบบนี้นะคะ มันเป็นคติความเชื่อของทางฮินทางทางฮินดูเขาอะนะคะ กี้จำชื่อพระมหากษัตริย์ไม่ได้แล้วนะ พระเจ้าอะไรนะ อะไรทุสราชอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะ ไปทำศึกนะคะ แล้วก็เอาช้างไปออกศึกด้วย ช้างนั้นนะชื่อกุณฑลนะจำชื่อช้างได้ แต่ว่าพระเจ้าอะไรทุสราชเนี่ยนะคะทุกคนจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้เดินมาก็ไม่ได้มองป้ายอีกทีนะคะ เอาช้างไปออกศึกนะคะแล้วว่าช้างชนะ พอชนะเสร็จเนี่ยก็คือเอ่อเหมือนกับอวยยศให้ช้างอะประมาณนี้นะคะก็เลยมีการมีการนำช้างเนี่ยนะคะเอามาวางในส่วนของการก่อสร้างเจดีย์เพื่อเป็นการ เอ่อเหมือนกับว่าช้างช่วยหนุนนะคะทุกคนกี้ใช้คำพูดถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูไปดูป้ายที่เขาบอกดีกว่า นะคะ จะได้จะได้พูดไม่ผิดจะได้เป๊ะๆนะคะประมาณนี้เดี๋ยวนะ อะไรนะอะไรเขาเรียกอะไรนะเป็นอะไรจักรวาลโลกอะไรนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยนะคะทุกคน อ่ะ เขาบอกว่าเจดีย์นี้นะคะทุกคนนี่มันมีป้ายบอกอยู่นี้ อืมเราต้องมาดูป้ายมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนั่นประมาณนี้นะคะ อ่ะดูดูเจดีย์ไปด้วยนะคะทุกคนเขาบอกว่าเป็นเจดีย์ทรงระฆังอยู่บนฐานพระทักษิณรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะแล้วก็ทั้งสี่ด้านเนี่ยก็คือจะมีประติมากรรมรูปช้างเนี่ย เอ่ออยู่ในซุ้มจระนำแต่ตอนนี้ซุ้มจระนำมันหายไปแล้ว ช้างอยู่เคียงข้างกันมากเลยนะคะทุกคน <laughs> ปกติมันจะมีซุ้มใครซุ้มมันถูกไหมเหมือนเป็นแบบคอนโดอ่ะห้องใครห้องมัน <laughs> อย่างเงี้ยว่าอันนี้ไม่ใช่ละไอ้จระนำหายไปหมดแล้วนะคะทุกคนช้างเริ่มอยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากนะคะรักกันรักกันนะคะทุกคน ก็จะมีด้านละยี่สิบตัวนะคะทั้งหมดเนี่ยมีแปดสิบ ปัจจุบันเหลือไม่ครบแล้ว นะคะเหลือไม่ครบแล้วนะคะแล้วก็มันเป็นอิทธิพลมาจากเจดีย์ในประเทศศรีลังกานะคะซึ่งเกี่ยวกับคติความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องช้างหนุนศูนย์กลางโลกนะคะฐานฐานชั้นบนรองรับองค์เจดีย์ประธานประดับด้วยพระพุทธรูปปูนปั้นอยู่ในซุ้มจระนำยี่สิบซุ้มเหมือนกันทุกคนคะข้างบนก็จะมีจระนำเหมือนกันแต่ว่าข้างบนเนี่ยจะประดิษฐานพระพุทธรูป ทุกคนเห็นไหมข้างบนก็เหมือนกันจระนำก็หายหายไปแล้วนะคะประมาณนี้เนี่ยค่ะทุกคนมันจะมีข้อมูลบอกอยู่ประมาณนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมมาวัดมเหยง ต้องมาเดินมาให้สุดจนถึงข้างหลังนี้กี้เห็นบางคนเดินมาเดินมาไม่สุดนะ เมื่อกี้เดินมากี้เห็นมีนักท่องเที่ยวฝรั่งเดินขึ้นมาข้างบนอ่ะ เขาเห็นกี้ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็เดินกลับไป เราก็อยากจะบอกเขาเหลือเกินว่าเฮ้ยอยู่ <laughs> เดี๋ยวลงมาดูป้ายไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ใช่ไหมแต่กี้ไม่ค่อยเห็นใครเดินมาจนสุดตรงนี้นะ เนี่ยสุดเนี่ยมันจะสามารถเดินมาได้นะคะทุกคน นะคะแล้วก็ปลอดภัยค่ะไม่มีไม่มีอะไรหรอกเพราะว่า วัดเนี่ยเขาทำรั้วรอบขอบชิดในส่วนของโบราณสถานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินมาตรงเนี้ยมันก็จะมาสุดตรงนี้เราก็จะเห็นถนนนะคะฝั่งตรงข้ามคือวัดกุฎีดาวนะคะประมาณนี้นี่ค่ะก็แค่จะบอกทุกคนค่ะทุกคนคะฝนจะตกแหละนะคะ เขามามืดเลย กี้ก็แค่อยากจะบอกว่าถ้ามาวัดเนี้ยนะคะทุกคนก็เดินมาให้สุดข้างหลังนะคะจะได้มาเห็น เจดีย์ช้างล้อมนะคะที่วัดมเหยงซึ่งอย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดว่าอายุมาตั้งแต่อยุธยาตอนต้นๆใช่ไหมคะ พวกนี้มันไม่ใช่อยุธยาตอนปลายหรือตอนกลางอยู่แล้วแหละมันชัดเจนค่ะทุกคนนะคะแต่มันจะต้นขนาดไหนถูกไหมอาจจะมีสร้างมาก่อนหน้านี้แล้วก็มาบูรณะไว้ใช่ไหมเออมันก็เหมือนกับไอ้เจดีย์ เจดีย์ช้างวัดช้างตรงนั้นอะนะคะคือเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ เขาบอกว่า <laughs> เจ้าหน้าที่นี่แหละ เขาเห็นว่าช้างเนี่ยมันพังใช่ไหมเขาก็เลยรื้อช้างออกไป กี้ก็เลยนึกในใจว่า เอ๊ะ มันใช่ไหมเนี่ย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเขาควรจะเก็บช้างไว้ใช่ไหม แต่ว่าอย่างที่บอกเลยค่ะว่าสมัยก่อนน่ะเขาอาจจะมีความเข้าใจอย่างนี้ก็ได้ค่ะว่า ในเมื่อมันพังแล้วอะเก็บเอาไว้มันก็ไม่ครบถูกไหมเออเขาก็เลยรื้อออกมันซะเลยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เจดีย์อันนั้นอะมันก็เลยเหลือเป็นระฆังโดๆแบบนั้นอะนึกภาพออกไหมแต่ถ้ามันมีช้างแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นจุดขายนะตรงนั้นอะเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีวิหารนะคะ มีมีอุโบสถที่ประดิษฐานพุทธรูปที่สวยงามอยู่ตรงนั้น กี้เคยเดินออกไปสองสามรอบแล้วนะคะ แล้วก็มีเนี่ยมีเจดีย์อันเนี้ย แต่เจดีย์อันเนี้ยมันก็ยังใหญ่อยู่นะ ฐานพระทักษิณมันก็ยังใหญ่ แต่น่าเสียดายที่เขารื้อช้างมันออกไปไง อืม ประมาณเนี้ย เออ แต่พูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวหลายคนนึกในใจว่า เฮ้ย ไปดูป้ายไม่เห็นมีเลย ไม่ต้องห่วงค่ะ ถึงเขาจะรื้อป้ายออกไป แต่ป้ายยังอยู่ในมือถือกี้นะคะ เพราะกี้ถ่ายเอาไว้แล้วนะคะ กี้ถึงได้รู้ว่า อ๋อ ตอนที่เขาบูรณะเนี่ย เขาคิดว่า เออ เขาทำให้มันสวยดีกว่า เขาก็เลยรื้อช้างออกไป อาจจะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการและด้วยความหวังดีมากกว่านะ คือกี้มองแบบนั้นมากกว่านะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยากทำลายโบราณสถานหรอก ถูกไหมเออ เขาก็อยากให้มันสวย แต่เขาแค่อาจจะคิดว่า เฮ้ย มัน มันพังอะนะคะ ก็รื้อออกไปซะเลยนะคะ แต่แต่ก็น่าเสียดายไง ถ้ามันยังอยู่มันก็ยังมีช้างอยู่แบบนี้ใช่ป่ะ เออ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน งามขนาดนะคะ กี้ไปมาหลายที่นะคะ ล่าสุดเนี่ยสามเดือนสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราไปอบรมที่กรุงเทพใช่ไหมคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปในสถานที่ในในในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะ อย่างที่กี้ตั้งใจไว้นะคะ ไปหลาย ๆ ที่เลยไปหลาย ๆ ที่เลยนะคะ สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่อยุธยาเนี่ยนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็พูดยากเหมือนกันนะคะทุกคน อะไรที่มันชอบไปแล้วมันก็เปลี่ยนใจยากนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนไปชอบอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวกี้จะให้ทุกคนดูเสมานะ ว่ามันใหญ่จริงๆอะนะคะ จริงๆอยากจะถ่ายกล้องหน้านะคะ แต่ว่าพอดีเวลามาวัดเนี้ยนะคะ บางทีมันจะมีเดินเดินคนเดินเข้ามาโดยที่บางทีกี้ก็ control ไม่ได้อะนะคะ เราไม่อยากไปถ่ายติดเขาไง อย่างที่บอกนะคะ หลายคนที่ดูช่องนี้ต้องทำใจหน่อยนะคะ ว่า เอ๊ะทำไมมันอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกอะค่ะ บางทีกี้ขี้เกียจมานั่งถ่ายใหม่ไง เข้าใจใช่ไหมคะ เห็นหน้าเราเดี๋ยวไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าเห็นหน้าคนอื่นเขาเนี่ย บางทีมันเขาก็อยากจะได้ความเป็นส่วนตัวเนาะ เวลาเขามาเที่ยวกันอย่างเงี้ย นอกจากว่าเราไปแบบในที่ที่มันแบบว่าเลี่ยงไม่ได้จริงๆอะ อย่างเช่นพวกตลาด night market อย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม หรือบางทีไปวัดพระกงพระแก้วอย่างเงี้ยใช่ไหม บางทีถ่ายอะกี้ก็จะแบบพยายามจะกดกดกล้องลงนะ ไม่ให้เห็นหน้าเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เกรงใจเขาค่ะ บางทีเขาก็อยากไปเที่ยวอยากอยากมีความเป็นส่วนตัวนะ กี้กี้เป็นคนหนึ่งอะที่เวลาไปเที่ยวแล้วมีความรู้สึกว่าใครมาถ่ายเราเราก็รู้สึกแบบอะไรวะเนี่ย <laughs> นึกออกไหมเอออะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะทุกคน วิหารใหญ่ ซึ่งปัจจุบันมันคืออุโบสถไปแล้วนะคะ เป็นอุโบสถนะคะประมาณนี้แหละ คือเรื่องประวัติต่างๆนานาของการสร้างวัดเนี้ยนะคะ ทุกคนเล่าไปก็ไม่วันไม่มีวันจบหรอกนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยคือกี้ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ข้อมูลที่ที่เราทำทำกันเนี่ยนะคะ ทุกคนที่เราเคยบอกกับทุกคนว่า มันเป็นวัดในอยุธยาตอนต้นแน่ๆอยู่แล้วแหละ แต่มันมีข้อมูลที่ลึกลงไปกว่านั้นอีกเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเคยมีวัดอยู่ตรงนี้มาก่อน ก่อนหน้าที่มันจะมีวัดเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงจะถูก สร้างทดแทนนะคะ สร้างทับหรือต่างๆนานาเนี่ยนะคะ มาหลายสมัยแล้ว แล้วจริงๆแล้วดินแดนแห่งเนี้ย คือจริงๆถ้าเรามองแบบใจเป็นธรรมอะนะ ที่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีผู้คนมาอยู่อาศัยที่เนี่ยเกินกว่าอายุของอยุธยาอีกนะ อยุธยาอายุเท่าไหร่สี่ร้อยสิบเจ็ดปี ถูกปะเรายังไม่นับในส่วนของอโยธยา คืออโยธยายังไม่ถูกยังไม่ถูกขุดขึ้นมาค้นคว้าอย่างชัดเจนนะคะ อย่างแท้จริงนะคะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะเขาคาดการณ์ว่าเมืองอโยธยาเนี่ย มันก็น่าจะอยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกของเกาะเมืองอยุธยานะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็จะมีในเรื่องของไอ้รถไฟฟ้าความเร็วสูงอะไรของเขากันอยู่เนี่ยแหละนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าคือกี้ก็รอดูอยู่แหละ ว่าเขาจะทำยังไงกันต่อไปนะคะ เพราะว่า คนที่เขาแนวอนุรักษ์อ่ะเขาก็จะชอบแบบ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ถูกทำลาย แต่ถ้าแนวแบบว่าอยากความรักความเจริญก้าวหน้าเขาก็อยากจะเออให้มีเร็วๆ แต่ทีนี้ว่าถามว่าถ้ามันมีแล้ว มันสามารถที่จะทำให้ทั้งสองอย่างมัน มันไม่ทะเลาะกันนะ คิดว่ามันก็น่าจะมีหนทางที่ทำได้ถูกปะเออโบราณสถานยังอยู่นะคะ แล้วก็ รถไฟฟ้าความเร็วสูงก็มีนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าคือกี้เป็นคนที่ ชอบระบบขนส่งสาธารณะที่มันเจริญเจริญอะเวลาเราไปเที่ยวที่อื่นนะคะทุกคน เรามีความรู้สึกว่า รถสาธารณะถ้ามันแบบว่าไปแล้วมันคล่องตัว มันถึงที่ มันไม่ต้องทำให้เราลำบากต่อรถกันโอ้โหสามชาติครึ่งนึกภาพออกไหม เราก็อยากให้ให้มันเจริญอยู่แล้วแหละ เราไม่ได้ขัดขวางความเจริญนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเราอยากรู้ว่าเขาจะทำยังไงกับ ความเป็นเมืองอโยธยาที่ ที่เขายังไม่น่าจะ มันเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้ศึกษามันอย่างทั้งหมดอะยังไม่ได้ขุดค้นพบใช่ไหมยังไม่มีการขุดเพิ่มเติมใช่ไหมว่าสุดท้ายแล้วตรงนั้นมันมีอะไรบ้างเอออะไรอย่างเงี้ยพูดอย่างนี้ทัวร์ไม่ต้องมาลงนะคะทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ย โอ้โหขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของการสร้าง รถไฟฟ้าความเร็วสูงโอ้ช่วยดูหน้ากี้ด้วยกี้ด้วยนะเป็นประเภทขัดขวางความเจริญไม่มีหรอกค่ะทุกคนกี้รักความเจริญจะตายนะคะ ชอบให้มีความเจริญก้าวหน้าแต่บนเงื่อนไขว่าก็อย่าลืมรากเหง้าไงถูกปะเราต้องรักษาอะไรที่มันเป็นพื้นๆของเราไว้อะนะคะ อืม ตรงนี้มันน่าจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะนะคะ ประมาณนี้คือเดินไปเดินมาเนี่ยที่ยังไม่ขึ้นไปอุโบสถเพราะอะไรรู้ป่ะ ข้างบนน่ะมันชอบมีคนเอ้ยไม่ใช่คือข้างบนเอ่อข้างบนน่ะมักจะมีคนขึ้นไปข้างบนโดยที่บางทีเราเราเรา control ไม่ได้อะพอเขาเดินขึ้นมาปั๊บอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินเข้าไปข้างในใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดเรากำลังถ่ายๆอยู่อะบางทีเราจะไปรบกวนเขาไงเพราะบางทีอะเวลาเขามาไหว้พระพุทธรูปหินทรายกันที่นี่ใช่ป่ะเขาจะแบบตั้งจิตอธิษฐาน ท่านศักดิ์สิทธิ์นะคะนะคะ แต่ก็ไม่ต้องขอ คือขอในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะคะทุกคน เดี๋ยวบางคนจะบอกศักดิ์สิทธิ์นี่คือขอแบบ หกตัวตรงได้ไหม อันนั้นต้องทำ ต้องทำเองนะคะ ต้องทำเองค่ะทุกคนนะคะ ข้างบนมีคนอยู่จริงๆอะค่ะ คือกี้ก็เกรงใจเขานะคะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ถ้ากี้เงียบๆไปไม่ต้องแปลกใจนะ เราต้องเกรงใจเขานะคะทุกคน นะคะ มีคนอยู่จริงด้วย เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราเดินผ่านทางเดินฉนวนมาตรงนี้นะคะทุกคน วัดเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็น location ในการถ่ายทำละครด้วยนะคะทุกคน เนี่ย คืออย่างที่บอกนะคะ อยุธยาเนี่ยเป็น เป็นสถานที่ที่แบบว่าออกไปสู่สายตาชาวโลก เยอะมากนะ มันเป็นความภาคภูมิใจนะคะ เป็นความภาคภูมิใจ ทุกคนคะ เขาให้ถอดรองเท้าด้วย นี่ เห็นไหม เห็นไหมคะ เวลาขึ้นมาถอดรองเท้าด้วยนะคะทุกคน จะได้ช่วยกันรักษาความสะอาดข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างบนนะเข้าไปก็เงียบๆเสียงด้วยนะคะทุกคน เดินได้ค่ะ เจอคุณแม่ชีนะคะทุกคน นี่ค่ะ อ้าว เจอคนมาถ่ายภาพ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะถ่ายภาพตรงนี้กัน ได้ จะถ่ายข้างหน้าใช่ไหม เชิญเชิญเลยค่ะ พอดีมี มี มีคนมาถ่ายที่นี่เหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวกี้หลบมาตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ หลบร้อน หลบร้อนก่อนค่ะ หลบร้อนนะคะ ร้อนมากค่ะ อ๋อ นี่ค่ะทุกคน อ่ะ โอเค เมื่อกี้ขึ้นมาเจอคุณแม่ชีนะคะ คือเวลาใครมาวัดมเหยงจะสังเกตว่าเราจะเจอคุณแม่ชีบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ คือวันหยุดหรือว่าเทศกาลใหญ่ๆอ่ะ มักจะมีผู้ถือศีลนะ มาถือศีลที่วัดมเหยงนะคะ แล้วที่เนี่ยมักจะมีการแบบตั้งโรงทานย่อยๆอ่ะนะคะ จริงๆก็ไม่ย่อยหรอกโรงทานใหญ่เลยแหละทุกคน อยู่ทางด้านนอกอ่ะนะคะ ให้คนที่แบบว่า เอ่อ จะหมายจะจะจะยังไงดี เขา เขาก็ไม่ได้แบ่งนะคะ ว่าจะต้องให้เป็นคนที่มีรายได้น้อยหรือรายได้มาก แต่หมายความว่าเขาก็เหมือนมาทำโรงทานแจกอะ เวลาใครที่มาวัดก็ไปทานอาหารที่เขานำมาได้นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ทุกคนคะ พอดีเดี๋ยว กี้ขอถ่ายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ รู้สึกว่าเหมือนมี น้องสองท่านเขาจะมาถ่ายที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราถ่ายไปก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะ ทุกคนคะ อันนี้คือพระพุทธรูปหินทรายค่ะ ประดิษฐานนะคะ อยู่ที่บนพระอุโบสถวัดมเหยงนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ มีคนมาเอาของมาไหว้เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวกี้ขออนุญาต ตั้งจิตอธิษฐานขอพรค่ะทุกคน แดดร้อนมากค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ ใครที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะ ขอพรไปพร้อมๆกับกี้แล้วกันนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค ส่วนใหญ่กี้ก็จะขอเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่า ถ้ามีทุกอย่างเลยอะ แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีนี่ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างที่ใจเราต้องการนะคะ ก็ขอให้ให้กิจการงานที่ทำอยู่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ทำเรื่องอะไรต่างๆนานาก็ ขอให้ทำได้อย่างใจหวังไว้ไว้ทุกประการ และที่สำคัญอย่างที่บอกว่าสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่กี้จะขอทุกครั้งเวลาไปไหนก็ตามนะคะ ให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดี จะได้ไปในสถานที่ต่างๆที่เราอยากจะไปนะคะ ประมาณนี้อ่ะไปค่ะทุกคน ส่วนพระพุทธรูปหินทรายก็เคยเคยลงไปแล้วนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงไปย้อนดูได้ค่ะทุกคน วันนี้กี้มาเที่ยวนะคะ ไม่อยาก ไม่อยากใส่ข้อมูลลงไปมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเราเราเคยมาที่นี่กันหลายรอบแล้วนะคะ อืม เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน วัดมเหยงคณ์ค่ะ วัดมเหยงคณ์ทุกคนดูหน้าต่าง นะคะ สวยจริงๆเลย รูปก็อยากถ่ายวิดีโอก็อยากถ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ งามขนาด เห็นไหม งดงามขนาด นู่น ว้าว สวยจังเลย ทุกคนเห็นยอดเจดีย์ป่ะที่กี้บอกเมื่อสักครู่นะเห็นปะมันถล่มลงมาข้างล่างเห็นไหมคะ น่ะเจดีย์มันอยู่ข้างบนแล้วก็ถล่มลงมาข้างล่าง เห็นไหมเออ ไป ไปดีกว่าค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเผื่อใครอยากจะเดินเข้ามาในนี้เราจะได้ ไม่ขวางเขานะคะ คือกี้เข้าใจนะคะ ใครก็ตามที่มาวัดมเหยงคณ์นะคะ เขาอยากจะได้เฟรมที่ไม่มีคนอยู่ ทั้งทางเดินฉนวน แล้วก็ภายในอุโบสถ นะคะ คือวัดนี้ใหญ่ก็จริงนึกภาพออกไหมแต่ว่าเวลาเก็บภาพเนี่ยเขาอยากจะเก็บเต็มๆกันไง เข้าใจใช่ไหม ไม่อยากจะให้มีใครมาอยู่ในเฟรมเลยแม้แต่นิดเดียว อันนี้เข้าใจความรู้สึกนะคะ เดี๋ยวกี้จะรีบลงไปก่อนนะคะ จะได้เผื่อให้คนอื่นได้เข้ามาถ่ายบ้าง วัดมเหยงคณ์ค่ะ โอเค เดี๋ยวกี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าไหมนะคะ หลายคนที่ในใจนึกนึกจะลาก็ลากันง่ายๆแบบนี้นะคะ คือเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ค่ะ คือวัดนี้เราเคยมาหลายรอบแล้วนะคะ แล้วตัวกี้เองกี้ก็คือแบบ เออ เขาเรียกอะไรอะเดินไปหลายรอบแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูเวลาว่าเสร็จจากตรงนี้ไปเนี่ย เราจะมีเวลาไปตรงไหนกันได้บ้างนะคะเผื่อจะได้อีกสักที่หนึ่งนะคะ วัดมเหยงคณ์ค่ะทุกคน นะคะ โอเค แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ